I'm an angel with a shotgun fighting.
สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้รายการซ่าคุงเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยว part นี้ ก็เป็น part ที่ 3 หรือ episode ที่ 3 กันแล้วนะครับเดี๋ยว part นี้เราก็จะไปตะลุย Underworld สุดขอบฟ้านะครับ โลก Dark World เข้ามาเลย ถ้ามีเราอยู่ในโลกนี้โลกจะไม่มีวันมืดมิดอีกต่อไปนะครับ Dark World นี่ก็คือโลกแห่งความมืดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ อย่าเสียเวลาเลยนะ Underworld เอา อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะเป็น Shadow Shade เฉยๆอะ ก็ไม่มีอะไรอะ ก็ไม่ได้คิดจะปั๊มตังค์อะก็คิดอยู่ครับ แต่มันปั๊มไม่ได้เลยนะ เขาได้เป็นการเปลี่ยนเวอร์ชันในการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อย แก้บั๊กแก้อะไรนะครับ ก็เลยไม่สามารถปั๊มได้นะครับ ผมก็กินแห้วไปนะเพราะผมเป็นพวกชอบปั๊มของปั๊มตังปั๊มเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คราวนี้ก็ต้องหาเองหมดแล้วนะ ตังพวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวพกถังลาวาติดมือไปด้วยดีกว่า นะอย่าหิว yes นี่ ครบคันเอา โอ้โห ไม่ใช่ นี่ ย้ายมา pickaxe อยู่นี่ ไอเลือดเอาไว้ก่อน นี่นะโอเคครับก็ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเปลืองเวลาคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเสียเวลานะ ก็ต้องรีบไปกันหน่อยนะ มันดูแหลกๆนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ ก็ทนทนดูไปก่อนนะครับ นะครับ ก็ Terraria นี้ผมจะทำเป็น ซีรีส์นะ หรือ season เนี่ยก็ นี่เป็น season แรก หรือซีรีส์แรกนั่นเอง season แรกแหละนะครับ season ที่2ก็คือหลังจาก hard mode นะ เราจะมาหาแร่หาอะไรกันนะครับ season นี้คือพยายามให้จบ season เร็วๆนะ เพราะว่า จะได้สนุกกับการหาแร่หาอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนแร่นะ สนชีวิต สนดาบ สนของโหดไว้ก่อนนะ ของโหดในยังไม่เข้า hard mode เนี่ยนะครับ ผมก็จะทำ Night Age เพื่อปราบบอสใน Underworld กันนะครับ ดูซิว่าผมจะทำได้หรือเปล่า หรือผมจะขี้โม้ไปวันๆนะ ก็รอดูกันนะว่าใครมันขี้โม้กันแน่ แล้วมันใคร ก็ใครอ่ะ ก็มีผมอยู่คนเดียวที่บอกว่าจะทำ Night Age นะ ก็รอดูครับ ผมทำมูลมัสาได้แล้ว ทำดาบไอ้นั่นได้แล้วนะ ดาบสีเขียวนี้ก็ทำได้แล้วนะ ดาบเนี้ย ดาบหนึ่งเนี้ยนะครับ เหลือแค่ดาบ Hellstone ที่ต้องเอา Hellstone มาผสมกับ obsidian นะ แล้วก็จะได้แร่ใหม่นะ แล้วก็ต้องใช้ furnace ของ อะไรอะ furnace ของไอเนี่ย Underworld นะ โอ้เสียเวลาชอบตกแถวนี้อยู่เรื่อยเลย ทำทางกั้นซะเลยดีไหม โอ้ย ทำไมมันไม่ special เลย โอ้ยทำไมมันใช้ grappling hook ไม่ได้ พูดปุ๊บแม่งใช้ได้ปั๊บเลย ปากสั่งได้นะครับ มันกดไม่ติดอะไม่รู้เป็นไรอะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไอ้นี่หรอกครับ มันเป็นเพราะ lag ครับ เครื่องผมไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกครับ ก็มัน lag อะโอเค นี่ก็คือรังผึ้งนะ ผมก็ซึ่งได้ฆ่าบอสผึ้งไปแล้ว ผมเจออยู่2รังอะผมฆ่าไปเรียบเลยอะ โคตรกากบอกได้เลยโคตรกากบอสผึ้งอะผมใช้ดาบไอ้สีม่วงๆจากเขตหนอนหนอนนั่นก็โคตรกากนะ ใช้ดาบ copper ยืนฟันยังได้อะ ผมให้มันตีเลยอะแต่ต้องเลือดเท่านี้นะ แต่ถ้าเลือดมี4ดวงนี้ผมอาจจะไม่มั่นใจว่าโคตรง่ายนะ อาจจะไม่โคตรง่าย อาจจะเป็นสูตรโคตรยาก ดีไม่ drop เข็มพิษให้ดีแล้วทำดาบนี้ได้แล้วไม่ต้อง drop ตอนกว่าจะทำอันนี้ได้นะโหหาตั้งนาน มันจะ drop หรือเปล่าหาแบบไปศึกษามาว่า มันจะ drop ไหมมันมีโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะอะไรประมาณเนี้ย ศึกษามาหมดเลยนะ ไอ้นี่ โอ้โห ว่าจะพูดว่าไม่ได้แอม จะพูดว่าไม่ได้แอม มาถึงได้แอมตูเลย มันชอบยิงอะก็ไม่รู้คือมันจะกวนประสาทไปเพื่ออะไรนะ มันอยากมันลนหาที่ตายยังไงไม่รู้อะ เฮ้ยออกมาสู้ตัวต่อตัวดิโห กล้าหน่อยดิเอ้า โหกล้าหน่อยดิโหกากว่ะไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้หรอ กากว่ะ กากว่ะเจอตัวตัวก็แพ้ดิโถเลยไม่กล้าสู้ ตายเลย ยังมีอีกตัว นี่ยังไม่พอใจนะ มาดิ มาดิ นี่ผมฟัน2ทีตายอ่ะ ไม่ได้โม้นะแต่คือแบบว่าโคตรเกลียดอ่ะไอเนี้ย แม่งชอบหนีอ่ะแม่งกากก็กากหลอยก็ชอบมาหลอย เสือกตีแรงอีกไอ้เหี้ยใครมันสร้างเกมนี้นะ ก็ไม่ได้จะด่าเกมนะอยากด่าคนที่สร้างตัวละครซะหน่อยนะ ว่าเขาเอาสมองส่วนไหนคิดครับว่าทำไม มันเกรียนอย่างนี้ครับผมอยากรู้ครับ พอจะจอบได้ไหมครับ ก็อาจจะได้ทู นะครับ อย่าเสียเวลา สามา Underworld แล้ว ตกลาวา ฮุก เกาะ ฮุก เกาะ จำไว้ ฮุก เกาะ ฮุก และเกาะ ฮุก และเกาะ ฮุก และกด และเกาะ เกาะไปตรงไหนก็ได้ นั่นไง demon วูดู ยูดู วูดู อ้าว วูดู voodoo demon วู demon เย่ได้ไอ้ กดวูดูนี่มาแล้วนะ ก็เอาไว้เรียกบอส Underworld นี้นะครับ ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ ลง โอ้โห แม่งชอบหนีว่ะ พอกูจะมาตรงที่มึงอยู่ มึงก็หนีกูไป ตกลงจะเอายังไงกับกู ไม่รู้มึงมาแบบไหน มาดีๆ หรือมึงกวนตีน อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียหัว ไม่อยากโง่ให้มึงไอ้สัส เริ่มตีเบาแล้วนะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เอา Hellstone อย่างเดียวนะ และไอ้ obsidian นี่ค่อยกลับบ้านไปทำเอานะ ปั๊มง่ายๆ obsidian นั่น obsidian block นะ เอาถังมาดิ ตักลาวาสักนิดนึงนะ เอ้ย ลาวา ตักไม่ได้ก็บ้าแล้ว แม่งเต็มเลยนะ แล้วเราก็จะไปปั๊ม obsidian ที่บ้านเรากันนะ ผมได้ทำเครื่องปั๊มอะไรเรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เปลืองเวลาคลิปนะ คือตอนนี้ทำเป็นหลายๆ part ก็คงจะไม่ได้อะ ก็ติดสอบติดอะไรพวกนี้นะ ผมนี่อยู่ป.6 เองครับ แต่งานเยอะแล้วนะ เดี๋ยวก็เข้าม.1 นะ สอบนู่นนี่ครับ สอบ gifted สอบ หาโรงเรียนที่จะเข้าได้แล้วครับ ตอนนี้ ก็ต้องหาแล้วนะ ก็ต้องเลือกแล้วล่ะ เพราะว่ามันจะจบแล้วอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็สอบแล้วเนี่ย ก็ไม่เลือกก็คงจะไม่ได้แล้ว โคตรกวนส้นเลยอะ โคตรอะ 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 โคตรตะละเลยอะ หูปาก โอ้โห หู หูปาก หมายถึงมึงไม่ใช่กู กูไม่ต้องหุบ กูไม่ต้องหุบ แม่งแหลกอะไรนักหนานะ โอ้ย เครื่องนี้ก็ กากโคตรเลย กะโหลก กะโหลกสุดๆอะ แล้วมันก็กวนตีนกู เมื่อกี้มึงอยู่นี่แล้วมึงก็ย้ายไปนู่น ย้ายกูวาร์ปได้บ้างนะ เดี๋ยวกูวาร์ปตามมึงเลยนะ ไล่ฆ่ายันโคตรอะ ชั่วโคตรอะ เจ็ดชั่วโคตรอะ โอ้ยมันจะแหลกขี้อะไรนักหนา นะมันจะแหลกอะไรนักหนา นี่คือระบายอารมณ์ส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัวเราขอดีส่วนตัว ที่ส่วนรวมเราขอส่วนตัว What you hands up ทุยนะอะไร ครับก็ โอ้ยถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ขออภัยกันด้วยนะ
เล่นด้วยหน่อย เก่ง
ครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ก็สำหรับ วันนี้แม่ง ขอแค่นี้ดีไหมวะ นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีไหว้ลาวาแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และ Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting.